ท่ามกลางที่เราติดตามสถานการณ์ในเรื่องของวิกฤตการบริหารหนี้ของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะออกมาในการประชุมกันหรือว่าการพูดคุยกัน
ค่ะ
จะเป็นข้อดีหรือว่าข้อร้ายแน่นอนมันมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ
อืม
การลงทุนทองคำก็ติดตามในประเด็นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นคืนนี้ชวนคุณผู้ชมมาตรวจสอบทิศทางของทองคำกันด้วยนะคะ ว่าเขามีมุมมองอย่างไรกันบ้าง และนักลงทุนจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรได้บ้างค่ะค่ำคืนนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณชลทิศนวลพระผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชลทิศคะใช้เวลาร่วมเดือนนะคะในการที่จะปรับฐานลงมาจากระดับสูงสุดที่ไปทำไว้ตอนนี้เนี่ยคำถามก็คือว่ามันสิ้นสุดการปรับฐานแล้วหรือยังคะเราประเมินยังไงบ้างมีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนต้องติดตามคะ
ผมผมเข้าใจว่าน่าจะน่าจะยังปรับฐานไม่เสร็จมั้งครับ เพราะว่าถ้าดูถ้าใช้คำถามว่าปรับฐานก็ต้องเป็นเรื่องของทางเทคนิคอะทางเทคนิคมันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณซื้อที่ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างลึกอะพอมันค่อนข้างลึกปุ๊บเนี่ยถ้าจะบอกว่าปรับฐานมันจบแล้วมันก็คงต้องทำไฮขึ้นไปเหนือ สองพัน เหรียญขึ้นไปอันนั้นน่ะถึงจะเป็นสัญญาณหนึ่งว่าเฮ้ยปรับฐานจบแล้วนะ แต่ถ้าเป็นณขณะนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่ายังยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะฮะแล้วประเด็นที่พี่แพนถามว่าที่เรารอดูกันมีอะไรบ้าง คงมีสองประเด็น ประเด็นแรกคือเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เรื่องเงินเฟ้อก็สัปดาห์นี้จะมีการรายงานหลายตัวเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเฟดช่วงนี้เขาก็ออกมาให้ความเห็นกันหลายคนสนุกสนานเลยแหละ แต่เดี๋ยวเข้าใจว่าพอพ้นสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ย ภาษาพี่หญิงกับพี่แพนใช้คำว่าไงนะ ปิดวาจาไหม สัปดาห์หน้าเนี่ยพวกเจ้าหน้าที่ของเฟดเนี่ยเขาจะให้ความเห็นอะไรไม่ได้ละ ก็พอสัปดาห์หน้าก็มาว่ากันด้วยตัวเลขเศรษฐกิจ แต่ว่าตอนนี้สัปดาห์นี้มันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อแล้วนักลงทุนเขากลับมากังวลว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดเคยบอกว่าเงินเฟ้อถ้าขึ้นเนี่ยก็ยังต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อ แต่ผมผมคิดว่าเฟดเนี่ยเขาน่าจะรอดูตัวเลขเดือนเดือนหน้าเป็นต้นไป ถามเพราะอะไร เพราะว่าไอ้เศรษฐกิจสหรัฐที่เราเคยคุยกันว่านโยบายการเงินกว่าจะเห็นผลนะฮะ สิบสองถึงสิบหก เดือน เฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่แล้วเดือนอะไรครับพี่สองคนครับ มีนาคมผมตอบไปเลยพี่สองคนคงตอบผมไม่ได้ ผมก็ตอบไปเลยมีนาคมปีที่แล้วนับมา สิบสองถึงสิบหก เดือน มันก็จะมาถึงสักเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนี่แหละ เราก็อาจจะเริ่มเห็นดอกเอ่อเริ่มเห็นเงินเฟ้อลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเป็นตามนั้นนะ เฟดเขาอาจจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้ว แล้วแถมอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์ว่าปลายปีอาจจะลดดอกเบี้ยก็ได้ อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะเป็นประเด็นบวกเล็กๆสำหรับทองคำในเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็มาเรื่องเพดานหนี้ เอ่อ เพดานหนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าสัปดาห์นี้ก็คงน่าจะต้องมีข้อสรุปแล้วล่ะฮะว่าว่าจะยังไง ซึ่งเท่าที่ดูจากข่าวล่าสุดเนี่ยทาง Republican เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มให้นะ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน แต่ว่าให้ลดรายจ่ายลงประมาณ ห้า ล้านล้านตลอดแบบสิบกว่าปีข้างหน้าต้องลดรายจ่ายลงตลอดเลย เนี่ยมันเป็นปัญหาตรงนี้ว่าถ้าลดรายจ่ายลงเศรษฐกิจมันก็จะไม่โต มันจะบวกกับทองไหมล่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องระยะยาวนะ นี่คือหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ Republican เขาเสนอแบบนี้ เดโมแครตเขาก็เหมือนกับว่าฉันก็น่าจะยอมแล้วนะ แต่ว่า Republican ไม่พอใจครับ เขาบอกว่าต้องลดงบประมาณด้านสังคมลงฮะ แล้วไปเพิ่มงบประมาณด้านการทหาร เนี่ยพอมันเป็นแบบเนี้ยทางเดโมแครตเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้มันก็จะจะมีปัญหากับเขานะก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปอ่ะอันเนี้ยผมก็เลยต้องบอกว่าถ้าถ้าเรื่องเพดานหนี้ยังมีปัญหาอยู่แบบเนี้ยแล้วถ้าหากมีการผิดนัดชำระหนี้เดือนหน้าผมเข้าใจว่าเดือนหน้าน่าจะยังอาจจะแบบเลยไปถึงกลางเดือนอะไรก็ว่าไปตรงนั้นมากกว่าเนาะถ้าหากมีการผิดนัดชำระหนี้อันเนี้ยมันก็จะทำให้ทองเนี่ยกลับขึ้นมาถ้าถามต่อไปถ้าหากว่าเขาผ่านเพดานหนี้ได้ ก็ไปดูสิฮะ กระทรวงกลาโหมสหรัฐรัฐมนตรีกลาโหมของเขานี่นี่ย้ำว่าสหรัฐนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ได้เพดานหนี้ไม่เพิ่มขึ้นมานะเรือดำน้ำอ่ะที่ต่อไว้อ่ะจะไม่ได้เห็นไหมที่สหรัฐนะนี่ย้ำนะแล้วเขาจึงบอกอีกว่าแล้วงบประมาณทางกลาโหมที่จะไปช่วยไต้หวันน่ะมันก็จะไม่มีอีกเห็นไหมอันเนี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของ ถ้ากรณีที่เพดานหนี้ผ่านได้เนี่ยงบด้านกลาโหมเรื่องของความมั่นคงมันจะกลับมาอันนี้มันก็จะเป็นประเด็นบวกสำหรับทองในระยะยาวเพราะฉะนั้นณขณะนี้ผมคงต้องตอบพี่แพนตอบมาซะยาวเชียว ตอบพี่แพนว่าคิดว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานแต่ว่ามันมีประเด็นบวกเรื่องของเพดานหนี้กับเรื่องของเงินเฟ้อถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ถ้าเพดานหนี้ผ่านไม่ได้จริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าทองน่าจะเริ่มฟื้นในช่วงปลายๆสัปดาห์ครับ
ในขณะนี้ประเด็นที่เราติดตามกันทั้งเงินเฟ้อหรือว่าเพดานหนี้มันอาจจะมองในอนาคตกันด้วย ถ้าในช่วงนี้ที่บอกว่ายังคงปรับฐานลงไปกันอยู่นี่คุณชลทิศมองราคาทองคำมันจะลึกลงไปมากน้อยยังไงคะ
ค่ะ
เออไม่มากครับพี่หญิงก็ถ้าถ้าเอาตัวที่ใกล้ที่สุดจริงๆเนี่ยผมมองสักประมาณสักพันเก้าร้อยสี่สิบเหรียญนะแต่ว่า สัปดาห์ที่แล้วลงไปก็ก็ไม่ถึงเนาะประมาณสักพันเก้าร้อยห้าสิบแล้วก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวรับหลักๆจริงๆตัวนี้ก็อยู่มาสักพันเก้าร้อยสี่สิบแล้วก็ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยก็พันเก้าร้อยห้าสิบส่วนคำแนะนำอ่ะถ้าถามว่าจะลงทุนยังไงผมก็ถามแทนพี่อีกแล้วทำงานแทนพี่เลย เรียนอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าจะเล่นทองตอนนี้มีมีสองทางแนวสองแนวทางแล้วกันคือถ้าหากว่าลงไปเนี่ยสักพันเก้าร้อยห้าสิบอันนั้นน่าซื้อหรือเต็มที่นะพันเก้าร้อยสามสิบอะถ้าเกิดไม่หลุดพันเก้าร้อยสามสิบถึงพันเก้าร้อยสี่สิบไม่หลุดตรงนั้นเนี่ยน่าซื้อถ้าหลุดตรงนั้นก็คัดทิ้งนี่คือวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเขากลับขึ้นไปยืนเหนือสักพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงสองพันได้ตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นสัญญาณว่าไอ้การพักตัวการปรับฐานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะจบลงพอขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ซื้อตามได้เพราะฉะนั้นก็เรียนแนะนำว่าเป็นสองทางแล้วกันครับลงมาซื้อใกล้แนวรับหรือแม้กระทั่งผ่านแนวต้านขึ้นไปค่อยซื้อครับ
มีหลายคนสอบถามเข้ามานะคะ อยากจะซื้อเป็นรูปแบบของราคาเงินบาทด้วย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ลงมาทดสอบที่ระดับ สามหมื่น อีกต่อไปแล้วหรือเปล่าคะ เราแนะนำยังไงบ้างคะ
อืมถ้าสามหมื่นผมเข้าใจว่าช่วงนี้ <laughs> คงลำบากบางที่มันต้องห่างถึงตั้งสองพันบาทมั้ง คิดว่าตอนนี้คงไม่น่าจะลงไปตรงนั้นนะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นแนวรับที่ที่ดูจะ ใกล้เคียงแล้วก็สอดคล้องกับราคาทองสปอตอะมันอยู่ใกล้ๆสักสามหมื่นสองพันตีสามหมื่นสองพันถ้วนก็ได้พี่อาจจะจงไปใกล้ๆสักสามหมื่นสองพันตรงนั้นน่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแล้วล่ะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทองคำยังเล่นได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณชลทิศให้จะให้ราคากันมาด้วยว่า
อืม
ถ้ายังคงปรับตัวย่อลงอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าถ้ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแสดงว่าจบรอบขาลงแล้วก็ยังซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม ส่วนช่วงหน้านะคะ เราจะมาประเมินกันต่อค่ะ ถึงแนวโน้มอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทนะคะ ที่ณปัจจุบันเนี่ยมีผลต่อการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นทุนนะคะ การนำเข้าส่งออกของไทยจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าอยู่ภายใต้ซีนาริโอเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร